กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ต้องติดตามค่ะ 5 พรรคเขาจะปักหมุดกทมกันนะคะ เริ่มกันที่พลังประชารัฐค่ะ เขาจะไปที่สนามกีฬาเทพหัสดินตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ซึ่ง เขามีเขาเรียกว่านะคอนเซปต์งานด้วย เปิดใจประชารัฐร่วมใจประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวนี่ ซึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนก็อยากจะรู้มากเลยว่าลุงตู่เนี่ยจะไปตัวเป็นๆหรือเปล่า เพราะว่ามีการประเมินกันในพรรคพลังประชารัฐเองเขาบอกว่าหลังจากที่เปิดคลิปลุงตู่ในเวทีปราศรัยของพรรคเนี่ยหลายเวทีแล้วปรากฏว่าแป๊กปรากฏว่าความนิยมเนี่ยมันไม่ค่อยกระเตื้องขึ้นเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะให้วันนี้เนี่ยให้ลุงตู่มาตัวเป็นๆแต่ก็มีฝ่ายกฎหมายแล้วก็ทีมงานเนี่ยเขาก็ห่วงใยว่าด้วยบุคลิกของลุงตู่เวลาขึ้นเวทีเนี่ยอาจจะคุมการพูดบนเวทีไม่ได้ รวมไปถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วยก็เลยอยู่ในใช่ก็เลยอยู่
โอ้โห มันจะหลุดเอา
พูดถึง6 โมงเย็นพรุ่งนี้เลยเงี้ย
ในขั้นตอน
คุมไม่ได้
ใช่เพราะวันนี้จริงๆเขาก็จะมีรายการของเขาอะนะใช่ไหมคะตอน 2 ทุ่ม
มันเทปไปแล้ว พอถึงรายการเขาหยุดปราศรัยพอรายการหมดพวกเขาปราศรัยต่อถึง6 โมงเย็นพรุ่งนี้ไง
เดี๋ยวเยอะไปนิดนึง
เขาพูดได้
<laughs> รู้พูดได้แต่เยอะไปนิดนึง
อย่างมากอีกล้านคำคืนเดียวกันล้านคำสบายสบาย
เหรอ แล้วไม่สงสารคนฟังเลย
เร็วกว่าคนท้องร่วงอีก
<laughs> เนี่ยค่ะก็เลยบอกว่ายังอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจอยู่ว่าวันนี้จะไปไหมที่เวทีสนามเทพหัสดินเนี่ยแหละ
อาจจะไปแค่โบกมือ
ไปแต่ไม่พูดใช่ไหม
พูดแต่ถ้าจะให้ไม่จะให้มัดเอามือมันมัดมือไว้สิ
พูด
โอ้ย
อย่าให้จับไม้
นิดหน่อยพูดที่มันนิดหน่อยแล้วก็ว่า
ตายแล้ว
ใช่
เหรอ
เพราะว่าถ้าพูดมากเดี๋ยวไหลเดี๋ยวหลุด
อย่าให้จับไม้
อ๋อส่วนประชาธิปัตย์
อย่าให้บอกเจอเอาอีกเอาอีกนะคราวนี้ยุ่งละ
นายกสู้ๆนายกอยู่ต่อดอกกุหลาบมาหน่อยสักเข่งหนึ่งอะไรอย่างนี้
เอาอีกเอาอีกนะ เอาอีกนะคราวนี้ยืดเยื้อละ
ค่ะส่วนประชาธิปัตย์ค่ะ 4 โมงเย็นวันนี้ที่ลานคนเมืองนะคะนำโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะแล้วก็เพื่อไทยจะไปที่อาคารกีฬาเวท 2 สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงโดยมีชัชชาติสิทธิพันธ์ปราศรัยนะคะมีคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็ตบท้ายด้วยร้อยตำรวจเอกเฉลิมนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะส่วนอนาคตใหม่อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะอาคารกีฬาเวท 1 สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเหมือนกันนะคะ หัวหน้าพรรคนายธนาธรจะขึ้นปราศัยตอน 2 ทุ่มแล้วก็ด้วยความที่เป็นพรรคอนาคตใหม่เขาบอกว่าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยในเวทีปราศัยวันนี้เขาจะมีล่ามภาษามือถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ด้วยนะคะเห็นไหมความเป็นคนรุ่นใหม่นะแล้วก็จะมีกิมมิกอะไรตลอดเวลาส่วน เพื่ ชาติจตุพรพรหมพันธ์ค่ะจัดเวทีปราศรัยใหญ่ที่ห้างสรรพสินค้า Imperial ลาดพร้าว 5 โมงเย็นภูมิใจไทยวันศุกร์นี้ค่ะจะไปปักหมุด มีรายงานจริงๆเนี่ยตอนก่อนหน้านี้มีรายงานว่าจะไปอยู่ที่ฟิวเจอร์รังสิตแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะ
อืม
นัดเพียงแค่แบบสื่อมวลชนแถลงแล้วก็รอวันที่ 23 จะเป็นคาราวานหาเสียงหรือไม่ยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวปักหมุดกทมส่วนอีกหมุดหนึ่งค่ะที่ฮ่องกงตอนนี้โอ้โหเมื่อเช้านี้เขาโพสต์ IG กันแล้วนะคะ
อืม
ว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวแล้วก็คุณทักษิณยืนควงแขนกันอยู่ว่าแบบพร้อมมากสำหรับงานคืนนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็มีรายงานว่าตอนนี้เนี่ยเอาเครื่องบินเช่าเหมาลำกันไปแล้วนะคะบรรดาญาติพี่น้อง นำโดยบรรณพจน์ดามาพงศ์ทำเครื่องบินเช่าเหมาลำไปเตรียมพร้อมงานที่ฮ่องกงแต่ว่าคุณหญิงพจมานเนี่ยไม่ได้ไปด้วย
อืม
เพราะว่าคุณหญิงพจมานร่วมงานวันจริงแล้วเมื่อวันที่ 17 มีนาที่แบบมีการใช่ที่มีการรดน้ำรดน้ำสังตามประเพณีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ไปเพราะคงติดหาเสียงเกาะติดหาเสียงแต่ว่าที่ไปแน่ๆคือบรรดาไทยรักษาชาติไป
อ๋อ
อืม
ได้ไม่มี
คนที่ตกงานคน
ไปละ
ภาระ
ที่ตกงาน
ตกงาน
<laughs>
ไป
ไทยรักษาชาติไปได้ไม่มีภาระนะคะคุณหญิงพจมานไม่ไปนักการเมืองส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแต่อดีตแกนนำแล้วก็อดีตสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติที่จะเดินทางไปร่วมงานกันอย่างล้นหลามแล้วก็แน่นอนคุณทักษิณไปแล้ว
พี่อยากรู้นะ สมชายวงศ์สวัสดิ์ไปหรือเปล่า
สมชายวงศ์สวัสดิ์หรอ
น่าจะนะน่าจะไปแต่ไม่มีอะไรนี่
ใช่
มีเมียรออยู่นู่นไง
ก็นั่นนี่ไม่มีอะไรนี่ผัวไปได้เมียไปได้เมียอยู่ทางโน้นอยู่แล้วนี่ เมียหมายถึงว่าเมียของสมชาย
เขาคิดถึงนะ
เมียของสมชายใช่ไหมหมาย
คงคิดถึงอ่ะ
ใช่
เราพูดถึงเจแดงใช่ไหมคะ
เจ๊แดงใช่
ใช่
เราพูดถึงคนเดียว
กำลังพูดถึงโครงการซาลาเปา
<laughs> เราพูดถึง ใช่ไหมคะอ๋อ
คงคิดถึงเขาคงคิดถึงเหมือนกันนะ
เออ
แต่ นุกได้รับเชิญไปยัง
ค่ะไม่ค่ะ
นุกอ่ะ เอ้า ไม่ใช่ญาติเขาเหรอกองทองนะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ถ้าอ๋อคุณไม่มีแท้
ดิฉันแค่สองพยางค์ใช่ดิฉันเป็นแค่สองพยางค์
คุณมันต้องกองทองแท้ถึงได้
ใช่
ใช่
ไป
ค่ะยังไม่ถึงค่ะใช่ไหม
กองทองเฉยๆไม่ได้ไป
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ได้แท้
ต้องกองท้องแท้ก่อน
ชื่อดิฉันสั้นไป
เติมหน่อยเดียวแค่นั้นเองได้ไปเลยกองทองแท้
<laughs> เออเดี๋ยวมากองทองแท้
เออ
นะเผื่อตัดชุดก็ไม่ทันแล้วเพราะเห็นว่าที่เจ้าสาว
<laughs>
หาซื้อนู่นหาซื้อฮ่องกงได้เยอะแยะ
เขาลอง เหรอ ว่าที่เจ้าสาวเขาแบบมีชุดเช้าชุดบ่ายมีอะไรนะตอนชุดงานที่เมืองไทยโอ้ทุกอย่างแบบ
เอาว่าคนรวยแต่งงานก็เป็นอย่างนี้แหละ
อลังเวอร์
แล้วพ่อเป็นอดีตรัฐมนตรีนายกอ่ะ
อืม
โอ้โห
โอ้แล้วก็สองนายกอ่ะ
น้อยได้ไงแล้วลูกคนเล็กเนาะลูกคนที่หน้าเหมือนทักษิณมากที่สุดด้วย
เขาเรียกข้าวใหม่ปลามันขี้ใหม่หมาหอม
โอ้โห
คืองานแบบนี้นะเขาบอกว่าอย่าไปสนใจอะไรมากหรอก
ค่ะ
นะมันเป็นงานการเมืองเพราะว่า จริงๆแล้วเป็นงานแค่อะไรรู้เปล่าสมัยผมแต่งงานเนี่ยนะ
อืม
เลขาพรรคคอมมิวนิสต์เขาบอกไงไหมผมแต่งกับเขาเขาบอกเฮ้ยเขาบอกว่านี่ไม่ต้องไปจัดงานอะไรมากหรอกแหมไองานแค่ยกเสาลงหลุมไปเสียเวลาทำไม
ย
<laughs> ผมก็งงอะไรว่ายกเสาลงหลุม
กเสาเอก ยกเสาเอก
เขาบอกเธอไม่ต้องไปแต่งอะไรมากงานยกเสาลงหลุมจัดง่ายๆ
แห
อืม
เอ้าแหม
ม
อันนี้ก็งานแต่ยกเสาลงหลุมของ มหาเศรษฐี
เป็นโครงการ
อดีตนายกเนี่ยมันต้องใหญ่
ใช่ เป็นโครงการเพิ่มพลเมือง
อืม
เพิ่มพลเมือง
อืมค่ะ วันนี้คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่นะคะโอ้โหวันนี้แสดงความเห็นกันมาล้นหลาม
เป็นไงเ
เออ
มาก
อาหน่อย
ว่าไงมั่งว่าไงมั่งว่า
เลย
ก่อนไป
ไงมั่ง
ล้นหลามมากเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ย
กี่เสียงเนี่ยกี่เท่าไหร่เนี่ย
คุณ โอ้วันนี้ ดูสดทาง Facebook Live ก็เยอะแล้วก็เชื่อว่าหน้าจอก็น่าจะเยอะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่หน้าจอเนี่ยเข้ามาเปิดใน Facebook Live ก็จะ สนุกสนานเมามันมากนะคะคุณอมรทิพย์ทักทายเข้ามาคุณกุลธิดาบอกว่าสนุกจริงเลือกตั้งครั้งนี้นั่งดูใจร่มๆแล้วก็ด่าคนโกงไปด้วย
ใช่
<laughs>
<laughs>
คุณบ่อเป็นอย่างนะคะบอกว่าสงบจนสงัดก็คือเรื่องของแบบแคมเปญนัดสุดท้ายของพลังประชารัฐเนี่ยว่าชูความสงบ
จบเฮที่ลุงตู่น่ะ
ใช่คุณแก้วแก้วสวัสดีคุณยุทธอยุธยาบอกโหวตโนคุณนิทัศน์บอกการค้าขายสงบจริงค่ะ <laughs> สงบเงียบค่ะนะคะแล้วก็คุณณัฐวุฒิบอกว่าสงบหรือสลบคุณสุพจน์บอกทำใจยากเหมือนบังคับให้ต้องเลือกเลยคือเหมือนว่าตัวเลือกอ่ะมันไม่คือเข้าใจเลยนะ
อ่า มันไม่เลือกก็ต้องเลือกใช่ไหม
ใช่เข้าใจเลยอ่ะตัวเลือกมันเป็นแบบนี้นะคะคุณพูนสุขจากหัวหินนะคะคุณสุดารัตน์คุณโพคุณจิรวิสิทธิ์นะคะ คุณวิชัยคุณปานเลขาคุณอภิสัน นะคะคุณวราพรคุณดรุณ คุณดรุณบอกว่าพรรคไหนตั้งฟาร์มงู <laughs> งูเห่าหรือเปล่าหรืองูอะไร
<laughs> อย่างน้อยสองพรรคอ่ะเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์
ใช่
งูดินเยอะ
มีแน่นอน
งูดินงูสองหัวเยอะ
มีแน่นอน
ค่ะแล้วก็อีกหลายท่านเลยนะคะจริงๆตอนนี้อยากจะปิดท้ายที่เมื่อวานนี้ปปง.มีมติอายัดทรัพย์
เสียไกลเหรอ
ใช่คุณวัฒนาเมืองสุขวัฒนาเนี่ยตอนนี้กำลังหาเสียงอย่างหนักไงเพราะลงสสบางแค
แกลงเขตด้วยนะ
ใช่ลงสสบางแคลงสมัครสสบางแคแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีอายัดทรัพย์เป็นที่ดินนะคะ แต่ว่าอยู่ในชื่อของคนอื่นคืออยู่ในชื่อของนางสุดาคุณจักรซึ่งนางสุดาคุณจักรเนี่ยเป็นอดีตผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทสยามอินดิก้า
นอมินี อ๋อ
นู่นพัวพันกับ
อ๋อไม่ได้ชื่อโบนะ
G2G กับเสี่ยเปียงอ๋อไม่ใช่
เอาคนละคนนะอ๋อ แม่
อันนั้นสงสัยจะไม่ได้ถือทรัพย์อะไร
ไอเราก็ไม่รู้จักชื่อจริงคุณโบเขานึกว่าใช่
ใช่คือแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณวัฒนาเนี่ยออก มายืนยันนะคะว่าทรัพย์ที่ถูกอายัด ไปเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ใช่ของตัวเอง แล้วก็โยงไปถึงว่าเนี่ยแหละเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้แหละโยงไปที่การเลือกตั้งอยู่การเลือกตั้งมันสกปรก
เออ เออ
ทั้งที่คดีนี้มันสืบเนื่องมาจากคดีบ้านเอื้ออาทรใช่ไหมคะที่มีการใช้อำนาจใช้ตำแหน่งหน้าที่เรียกรับสินบนเห็นบอกว่าหน่วยละ 10,000 ด้วยกันนะคะที่เรียกรับสินบนตอบแทนแล้วก็จนปปง.เขาก็ไปสืบทราบทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดเมื่อวานนี้ก็เลยมีการอายัดเป็นทรัพย์เป็นที่ดินไป 13 แปลง 51 ล้านเนี่ยค่ะ
อ่ะดี
ค่ะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาของชวนคิดชวนคุยแล้วนะคะก็
เอ๊ะ เวลาหมดหมดเวลากับเวลาหมดเหมือนกันไหม
เออ
หมดเวลากับเวลาหมด
คือถ้าเวลาหมดต่อได้นะ
ไปต่อกันวันอาทิตย์
อ่า
ไปต่อกันวันอาทิตย์รอดูช่อง
เออ
News1 เปิดเอาไว้เลย 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะคะเราจะมาเกาะติดการเลือกตั้งวันที่ 24 มีนาคมนี้กันนะคะส่วนวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ